นะ
Hey, you!
อืม เดี๋ยวนะทำไมมันแค่นี้เองอะ ฮัลโหล
นั่นแหละ อ่ะ
ทำไมมันแค่นี้เองอะ
ใช่ไง
เหรอ
เวลามันแค่30 quest Fatalis
เออ
ปีผ่าน phase หนึ่งพอ เราจะผ่านเข้าซีน phase หนึ่งไปปั๊บ ทุกคนจะไปจอยได้แหละ ตัวนี้เราจะไม่ใช้นั่นนะ safeguard แนะนำกิน safeguard ไป
มันไม่มีอ่ะ
เอาไม่อยู่ในห้องเลยครับอันนี้ออกจากห้องแล้ว ยังปลดล็อกของไม่ครบเลยกิน
อ่า
attack ไป attack L ไอ้ Slugger ไป ไอ้ม็อกซี่มีไหม
มี
หน้าสอง นั่นแหละกินไป แต่รู้สึกว่าเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไร เดี๋ยวไปใหม่จัดเพชรใหม่เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้บางอย่างที่ยังขัดใจ
อะไรวะ
เม็ดล่างสุดมังกรดราก้อนอะ
อืม
เอาออก
ออกเลยเหรอ อะไรเดียว
ใส่เป็นไฟ resistance อันบนสุดนั่นแหละ
โอเค
ไหน ดราก้อนจิ้วหนึ่ง
หึ
กางเกง แล้วก็แท็กไปไฟ resistance หายละ ไฟแท็กใหม่
เดี๋ยวนะ อ๋อ
ไม่ได้แหละไฟ resistance เอามา แบบเอาไปดิเอาไปดิ เอาไปดิเอาไปดิ แล้วก็แท็กตรงนั้นนั่นแหละโซแซ แซโซแซจริง หาที่เอาเข้าไอเวลหนึ่ง เวลหนึ่งกดแท็กไปที อะไรดีอ่ะใส่ไป ใหม่ไม่ใช่ของบาลาไม่ไปต่อไป
โอเค
แล้วก็แท็กที่หัวที่เข้าไอ เอ็กเปิดไปล่าง
มันใส่หมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวใส่เลยเดี๋ยวใส่เลย ใส่เป็น กดซี หาผ้าเบรกมีไหม ไม่เล็กหาผ้าเบรก ผ้าเบรกเออ อันบน
ไม่มี
มีเล็ก
มีแต่เม็ดสอง
โอ้ กดแซให้หน่อย เอากลับไปที่หน้าแรกทุกอย่างเขาจะดูไม่ไอ้พี่เพชร ใส่ไป นิดหนึ่งไล่จะไม่ไหน ข้อที่ไปทำไม ใส่ไป เวลาตายได้ damage เพิ่มขึ้น 10% สูงสุด2 stack ตายหนึ่งครั้งได้10ตาย2ครั้งได้20แล้ว defense เพิ่มขึ้น30ตาย2ครั้ง จบไป
อ่า
defense เพิ่มขึ้น30ตาย2ครั้งอะ
อืม
เปอร์เซ็นต์ด้วยนะ 30% ของก็ ย้ายพร้อมอะไรพร้อมไป buff ให้พร้อม heal boost พร้อมเนี่ยแต่นั่น7 ขวดพอ
<laughs>
มีอะไรบัฟให้หมดตัวเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ใส่ไป เอ่อ ครบยังวะ
ฉันอยากเห็นความทรมาน
มาคุณต้องดูตอนผมสู้ยารอนนั้นทรมานไว้ตัวนี้อีกมั้ง
ชอบธีมเพลงมากนะ ระวัง เข้าไปชิดตัวได้ เปิดแผลขา เปิดแผลอกอ่ะเปิดแผลอกก็ได้อกเอา อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้
อ้า
ท่านั้นถ้าไม่ทันให้ไปโดดอยู่ที่หัว ท่านั้นนะถ้าหนีไม่ทันให้ไปโดดอยู่ที่หัวมัน มีหินก่อนมีหินก่อนมีหินก่อน จะมงได้แล้วจะมงเลยทีเดียวได้เลยอันนี้มันเดินสี่ขา
โอ้ย
ตรงหน่อย
โอ้ หิน
ระวังระวัง หนึ่งทีมงเลย ไปตีเลยโกรธเลยมันโกรธเลยมันโกรธเลยตีหนึ่งทีซ้อมเคาน์เตอร์
โอ้ย
อย่ามัวได้เก็บของอย่าโลภตัวนี้อย่าโลภ
โอเค
อย่าโลภตัวนี้เด็ดขาด
โอ้ย
พยายามเรียนรู้จากท่ามัน เตอร์ได้หมด
ฮ่า ถลายไปกับพื้น ไม่ตายไม่เลิก
เข้าไปชิด
เออ เออกูเป็นอะไรของกูเนี่ย ทำไมกูปัญญาอ่อนจัง
เราจะเล่นหน่อยตัวนี้ เปิดแผลอกก็ได้ ตีเลยตีเลยตีเลยอย่าสนเลย
ตะกี้เกือบไปแล้ว
อย่าล้นตัวนี้อย่าล้น
เออ
เขาก็เขาขาลักขาลัก Divine Blessing ทำงานเมื่อกี้ Divine Blessing ทำงานเห็นไหมลด damage 60เมื่อกี้ Divine Blessing ทำงาน เห็นไหมแต่ Divine Blessing มาดีไหมลด damage ดูด้วยดูด้วยอย่าล้นตัวนี้อย่าล้นเด็ดขาด
อะไรของมันวะ
อยู่หลังเสาอยู่หลังเสา อย่าล้นคาร่าอย่าล้นตัวนี้อย่าล้นเลย
ถลายไปกับพื้น
จับจังหวะแล้วก็ตี อย่าล้นเฟสหนึ่งไม่ต้องรีบเวลามัน30มันทันอยู่แล้ว ดูท่า ว่าไฟมันไประเบิดกองตรงไหนให้ดูอย่างนี้ ยิงออก รีบตีประชิดตัวตัวนี้อย่าเยอะ
ไอโจเซ่บอกว่า
คาร่าอย่าออกจากตัวอย่าออกจากตัวมันตัวเนี้ยถ้าอยากให้มันอยู่กับพี่ แต่ตีเลยตีเลยไม่ต้องสน ไม่ต้องสนตีไป
อะไร
ถ้านั้น hitbox อยู่ที่หัว เดี๋ยวบอกว่าตีไปตอนไหนเข้าใกล้เข้าใกล้เข้าใกล้ เดี๋ยวบอกว่าเข้าใกล้เดี๋ยวบอกว่าอย่างอันนี้จำท่าได้หมดแล้ว ท่านี้อยู่อย่าอยู่ใกล้ เห็นนักก้อนหัวตรงพื้นไหมไอ้เม็ดแดงๆอ่ะเก็บมา หลังด้านหลัง ไหนไหมแดงๆตรงพื้นเล็กๆน่ะ
อ๋อ โอ้ย <laughs> คุณโดนไปกี่รอบเลยเนี่ย เออเออ
hitbox ที่หัว hitbox ที่หัวเท่านั้นนะไม่ต้องอะไรมาก ระวังเข้าหน้า อย่าไปกลัวมันเล่นดาบยาวตัวเนี้ย ไม่รีเคาน์เตอร์เกิน
อีโดวันไนตาวซัน
รอประมาณ1วิท่านั้นแล้วเข้าเคาน์เตอร์ท่านั้นอ่ะถ้าจะเคาน์เตอร์ท่านั้นอ่ะ1วิปั๊บเคาน์เตอร์อย่าเข้าใกล้
ขอบคุณเพื่อน
หางเข้าหน้าเข้าหน้าอย่ากกิ้งออกดิ
ผมหมดแล้ว
เคาน์เตอร์ นึกว่าโดนเมื่อกี้ ตีต่อตีต่อ เข้าหน้าเข้าหน้าเอ้า
<laughs>
คาร่าอย่าลนคาร่าอย่าลนอย่า
ไม่
ซูเปอร์แมนได้ อย่าลนคาร่าตัวนี้อย่าลนเด็ดขาดลนแล้วชิบหาย
โอเค
จะมง รอ3ทีก่อน อย่าลน อย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้น
พอดีตะกี้ไม่โดน โอ้ย
คาร่าดูจังหวะด้วย
พยายามอยู่ตอนนี้
ขึ้นเลยขึ้นเลย สองที เอา damage ฟรีเลย ตี อย่าเปิดแผลจังหวะมันโกด
โอเคไม่ทันละ
เก็บไอ้แดงๆเก็บดีดมันสองทีเดี๋ยวก็รู้ว่าไอ้ของดีโดนนั่นไง
เออ
เก็บแดงๆเก็บแดงๆถ้าอยากขัดท่ามันอ่ะหนึ่งหนึ่งพอ ยิงนั่นแหละ มันเป็น Dragon Pod มันไว้ยิงขัดมันเนี่ยเพราะมันแพ้ Dragon Pod อยู่ขาหลังไม่โดนอยู่ขาหลังไม่โดน ท่าช้านั่นไอ้กิ้งมาขาหลังก็ได้เอ้ยอย่าไปเกาะ เอ้ย ไปตีต่อ ท่านี้ damage ฟรีนะ นี่แล้วกิ้งไปทางหัวมันด้วยนะเมื่อกี้ อยู่ขาหลัง
เออ
ไม่มันโดนท่าพุ่งมันแต่ก็อย่างน้อยก็ damage เบากว่าท่าชาร์จมันนะ ตีตีตี เคาน์เตอร์ ระวัง
เอาเลยไหม
เคาน์เตอร์
สเปนดิเฮมเลยไหมโอเค
นั่นแหละ ไปเลย เล็งอกเล็งอก
โอ้ย
ได้เตรียมฟาคัตเตอร์มาไหมเนี่ย ฟาคัตเตอร์ได้เตรียมมาไหม อย่ามัวแต่ยิง Dragon Pod ดูเลือดตัวเองด้วยอย่ามัวแต่ยิง Dragon Pod ยิงขัดท่านี้แนะนำให้ยิง Dragon Pod ขัดท่านี้
โอเค แพ้ยาจะหมดอยู่แล้ว
อยู่หลังเสาหลังเสาหลังเสา ตีวะตีวะ โอเคโดน เคาน์เตอร์
โอ้ไม่
ไม่ทัน
วู้
ต่อต่อต่อตีต่อตีต่อ ดีแล้วไม่ใช่ท่านี้บ่อยอ่ะ
โอเคโดน
สวย คาร่าอย่า เข้ากัน
ครับ อ่าฮ่าฮ่า
อย่าล้นอย่าล้นตัวนี้อย่าล้นเด็ดขาด รู้นะมันหวาดเสียวเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้ พอ
แม็กโคชั่น
อะไรเอาเลย
แม็กโคชั่นไม่ได้เลือดคาร่าแค่100เดียวเอง ในกล้องอะ
ไรประโยชน์
แม็กก่อนกินแม็กก่อนให้เลือดร้อยให้เลือดเยอะก่อน ไป กว่าจะผ่านตัวนี้เจอกันครั้งแรกกว่าจะผ่านมัน5 ครั้งอะตีมัน5 ครั้งอะ กว่าจะยอมผ่านเฟสหนึ่งอะ แต่กว่าจะตายก็หลายหลายวันเลย แต่คำราม คำรามเลย
โอ้
ออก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  คือจำเสียงอะท่านั้นมันมีเสียงเฉพาะแต่ละท่ามันมีเสียงเฉพาะจำมง เอ้ยมันยืนสองขาอยู่ต้องให้สี่ขาก่อน ถ้าอย่างมงที่เราติดอะต้องให้ยืนสี่ขาตอนนี้มันสองขาอยู่
กินหมี่
ซูเปอร์แมนได้ซูเปอร์แมนได้รัวๆไม่โดน
โอเคโดน
damage stamina
โอเคโดน
ตีหมดเลยอย่าไปหยอก
หลบทันอยู่ โอ้ย
ยิงขาดยิง Dragon Pod ทิ้งไว้เตะตัวสักเม็ดนึงก่อน ยิง Dragon Pod ติดตัวสักเม็ดก่อนคาร่า
โอ้ย ทำไมผมชอบคิด
ตีหัว
ท่าละเคาน์เตอร์ได้วะ
โอเคโดน
เคาน์เตอร์ เข้าใกล้ อย่ามัวแต่เคาน์เตอร์ตัวนี้ ออก ไม่คาร่ายิงดักกันพอร์ตที่วันที่เมนโอเค ตีหัวต่อตีหัวต่ออย่าเดินออกถ้ารู้มันจะได้ด้านนี้ตีหัวต่อเลย
โอเคโดน
damage ฟรีเรา เข้าหน้าเข้าหน้าหางหางหาง ตี อย่าเดินห่างคาร่าตัวเนี้ย
โอเคโดน
คือจำท่าด้วย อย่าเดินออกห่างตัวเนี้ยอย่าห่างเกิน
อืม อืมตะกี้จะเคาน์เตอร์มัน
ล้ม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 อย่าอยู่ใกล้อยู่ใกล้สวยตีหัวตีหัวตีหัว คาร่าเอง step ไม่ดีเนี่ยเรื่องดาบยาวเนี่ย phase เรียบร้อยเปลี่ยน phase สวย เรียบร้อย ulti ละ cutscene มาละคนอื่นเข้าไปจอยได้ละ
เย่ อ่า ไวกว่าที่คิดนะ
ก็ใช่ไงลดแค่10,000เดี๋ยวไอ้นั่นก็ช่วยยิงไง damage
อ่าทีนี้เฟสสองไม่มีใครช่วยแล้ว
ออกจาก quest เดี๋ยวไปช่วยเอง
หึ
มานะ
ผมต้องยิง SOS ใช่ไหม
ไม่ต้องยิงก็ได้เดี๋ยวค่อยไปเก็บแก๊งนี่ดีกว่า
อะไรนะ
เดี๋ยวไปเก็บแก๊งดีกว่าอย่าไม่ต้องรีบ
เดี๋ยวจะลองโซโล่ดูก่อนว่ามันจะผ่านหรือเปล่า
เลือด66,000เลยนะ phase 1กับ phase 2ไม่ยากเลยไม่ยาก phase 3ตัวเนี้ย
ไอเดนรอดมาได้ไงนั่นน่ะ คือไอเดนนั้นเสือกรอดไฟแรงขนาดนั้นน่ะ
ไฟระดับล้างอาณาจักรอะ
ไอเดนมีพัดอาร์เมอร์
ไม่ skill ตัวรองจากพระเอกตัวสำคัญ
อ๋อพลอง skill พลองสินะ
ใส่สร้อยคอพระรองไว้แน่นอน
อืม
phase 2ไปหลบตรงนู้น ตี2คนเลือด110,000 3คนเลือด170,000
รายงาน
มึงรอดได้ไงก่อน อ๋อ มันตายรอบแล้วโดนแมวชุบ
<laughs> เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว
โดนแมวชุบ
ได้ใจ
น่าจะใช่
It's the commission. They're finally here.
จะโซโล่ดีปะเนี่ย
คิดให้ดีนะ phase 3มีท่าใหม่3ท่าเลยนะ
ท้าอะไรมั่งบอกมาหน่อย
มังกรม้วนหมี่มังกรกระทืบมังกรทับ
Yes, sir.
หมี่ทับหมี่ทับรู้จักข่าวหมี่ทับเดี๋ยวเรารู้หมี่ทับเป็นไงท่าบังคับ เฮ้ยแต่บอกเลยถ้าหมี่ทับบังคับตายนะโดนเมื่อไหร่คือบังคับตายเลยนะ
อ่า
กับท่า ulti เบาๆมัน ulti เรื่อยๆอะ phase 3อะ
อ่า หักเขาเมื่อไหร่อันติเมื่อนั้น
ไม่หัก
Two things.
แต่ขึ้น phase 3เมื่อไหร่เดี๋ยวจะรู้กันว่า phase 3เมื่อไม่หักเขา phase 2นี่จะเกิดอะไรขึ้น
The barricade can now be used.
phase 2นี่รีบตีเขาอย่างเดียวเลยนะถ้าโซโล่
อืม
ตีแต่เขามันให้
And the tower
อืม
ไอ้เตะข้างๆมันอะ
อืม
Second, the main group is here.
ไม่ตัดคือชิบหาย
อืม
phase 3
Can now call for help.
ชิบหายเฟสสามโอเค
เพราะว่าทุกท่า phase 3เมื่อไม่ตัดเขา phase 2ทุกท่าใน phase 3ที่เราตายหมดแล้ว
อืม
This thing is a real.
ไฟมันจะแรงขึ้น
โอเค
มาแล้ว
That just means I know you can kill it.
I know ไอสัตว์มึงมาฆ่าอีกมาแฮเลอร์
ฉันเลยฉันรู้เธอทำได้
<laughs> ตีเลยมาตีแบล็กดากอนนี่เหี้ย
ผมว่าผมน่ากลัวกว่าไอ้ตัว Fatalis อีกนะ <laughs> ผมว่าผมน่ากลัวกว่า Fatalis อีกนะ
ปัตตาลีบอกกูไม่กลัว
อ๋อตอนนี้ดีกว่า
ออกตอนนี้เลยก็ได้
อันนี้
เฟส2ว่ายากแล้วเฟส3ยากกว่า
<laughs> ไม่ได้ของอะไรก็ดีไม่เป็นไร ฮ่า โอเคเดี๋ยวไลฟ์เทเรียให้ดูปะ
เดี๋ยวจะไปนอนเพราะว่า
โอเค
ง่วง
โอเค
สำหรับคืนนี้ถ้าจะมาก็มานะ Fatalis
อือฮึ